สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเที่ยวทั่วไทยครับวันนี้เที่ยวทั่วไทยพาคุณผู้ชมนั้นมาสัมผัสลมทะเลกันครับแหมที่นี่ลมแรงเลยทีเดียวครับที่นี่ครับจังหวัดชุมพรกับหาดทรายรีครับเรามีโอกาสได้มาสัมผัสธรรมชาตินะครับได้มีโอกาสได้มาสักการะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับหาดทรายรีอยู่ห่างจากเทศบาลเมืองชุมพรไปตามทางหลวงหมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งเก้า และ สี่ศูนย์เก้าแปด ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร เป็นหาดทรายยาวสีขาวสะอาดตาครับบริเวณหาดมีที่พักและร้านอาหารบริการอีกด้วย ใกล้ๆชายหาดครับเป็นที่ตั้งของพลเรือเอกพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ผู้ทรงสถาปนากองทัพเรืออันทันสมัยให้กับประเทศไทยซึ่งอนุสรณ์สถานประกอบด้วยศาลกรมหลวงชุมพร เรือรบหลวงชุมพร คุณผู้ชมครับในอดีตครับท่านกรมหลวงชุมพรครับท่านทำหน้าที่ในการควบคุมการลาดตระเวนของเรือรบนะครับบริเวณนี้แหละครับแล้วก็ป้องกันนะครับข้าศึกเข้ามายกพลขึ้นบกในการจู่โจมเรานั่นเองครับแต่เมื่อเรือรบนี้ได้ปลดระวางแล้วนะครับแล้วก็ทางกองทัพเรือเนี่ยจึงได้มอบเรือรบหลวงชุมพรให้กับจังหวัดชุมพรแล้วก็ตั้งไว้ณที่แห่งนี้นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่หาดทรายรีแห่งนี้แหละครับ คุณผู้ชมครับและนี่ครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลในจังหวัดชุมพรนะครับซึ่งอยากให้คุณผู้ชมนั้นมาสัมผัสด้วยตัวของคุณเองครับดินแดนแห่งนี้หาดทรายรีที่นี่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ครับสำหรับวันนี้เที่ยวทั่วไทยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ